สวัสดีครับ พบกับช่องรายการสร้างสรรค์บ้านของคุณเอ๋นะครับผม
อ่าเดี๋ยวแนะนำกันนะ อันนี้ อาจารย์ดาว
ผมแนะนำตัวหน่อยครับ ผมอาจารย์ดาวครับ
อาจารย์ดาวจะมาแนะนำนะ วิธีในการทำบันได เดี๋ยวผมถ่ายดูรูปบันไดกันนะ
ครับ
บันไดเป็นแบบนี้นะแต่นี่เดี๋ยวดูแบบนิดนึงพอดีเราเอาแบบมาวางไว้แล้วนะ จะได้เข้าใจไปด้วยกันนะ นี่ บันไดมันเป็นแบบนี้นะครับ นี่มีแบบนี้ ดูไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะพูดตัวเลขตามนี้แหละ อันนี้ด้านข้างแบบนี้นะ ภาพตัดเป็นแบบนี้นะครับ พูดง่ายๆว่า อ่า พื้นที่เราเห็นนี่คือตรงนี้นะ อ่าโอเค วิธีการทำอ่าอาจารย์ดาวแนะนำเลยวิธีการ
วิธีการสานเหล็กบันไดนะครับ
อ่า
เหล็กบนต้องมาเป็นเหล็กล่าง
อ่า
เหล็กล่างมันต้องไปขัดกับเหล็กบนไงการการการขัดสานของเหล็กบันไดนะครับ
อ่า ครับ
บันได เอส ที สองด้านหน้าตัวนี้มันเป็นเหล็กสอง layer นะฮะ
ครับ
อันนี้เขาเรียกเหล็กชั้นแรกสอง layer หมายถึงเหล็กสองชั้นนะครับตาตะแกรงสองชั้นนะครับ
อ่า
อันนี้หมายถึง layer แรกคือชั้นแรกอะฮะ
เดี๋ยวมีอีก layer หนึ่ง
เดี๋ยวจะมีอีก layer นึงหรือมีอีกชั้นหนึ่งครับ
อันนี้เหล็กอะไรเอ่ย
เหล็กเก้ามิลครับ
อ่า เหล็ก อาร์ บี เก้าเนาะโอเคครับ
ครับ
ต่อมา
ก็ข้าวสารอย่างเงี้ยเหล็กล่างใส่ของล็อกไปในไปในคานก็ขึ้นมาให้มันแหลบเข้ามาที่พื้นชั้นบน
อ่า
แล้วเหล็กชั้นบนแย่มาให้มันแหลบมาที่พื้นชั้นล่าง
อ่า
อะไรลักษณะนี้นะฮะข้างบนก็จะเหมือนกัน
อ่า ครับ
พอเสร็จแล้วก็จะติดจมูกบันไดเนี่ยฮะตามรูปร่างเนี่ยจมูกบันไดใส่
อืม
ขึ้นมาขึ้นมา ขั้นแรกหน้าขั้นแรกออกจาก center มาเมตรห้าเซนคือบวกแปดสิบ
อ่า
ลงมาขั้นที่สองคือบวกหกสิบห้าตัวเลขนี้ฮะ
อืม
แล้วมาขั้นที่สุดท้ายก็บวกห้าสิบเดี๋ยวระดับดินพวกนี้ก็จะถมอยู่ที่ห้าสิบที่คนถ่ายกล้องยืนนะฮะก็จะถมดินบวกที่ห้าสิบก็ก้าวขึ้นมา
ครับ อ่า อ่า เดี๋ยวผมสรุปนิดนึงเนาะ อันนี้คือบันไดนะครับ บันไดนะ รูปร่างบันไดก็เป็นแบบนี้ มองด้านข้าง อ่า มอง มองภาพตัดนะเป็นแบบนี้นะครับ มีแค่นี้แหละ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างนี้ อ่า ตอนนี้ขั้นตอนนี้สำคัญก็คืออย่างนี้เขาเขาเขาขีด layout ไว้ละ นี่ layout นะครับ layout นะ นี่ อันนี้ที่เขียนว่าบวกห้าสิบนั่นคือเดี๋ยวทำเสร็จสับถมดินน่ะ มันจะบวกห้าสิบจะดินอยู่ตรงนี้ครับ อ่า ดินอยู่ตรงนี้เลยปึ๊บ อ่า แล้วนี่คือบันไดขั้นที่หนึ่ง อ่า เขาเลยเอาไว้นะ ขั้นที่หนึ่งเนาะ แล้วขั้นที่สอง เนาะ อันนี้ก็คือสิบห้า สิบห้า เพราะว่ามันมีสามสิบ อ่า ทีนี้เนี่ย เอ่อ ตรงเนี้ยเป็นขั้นที่หนึ่งนะ อ่า ไม่ใช่ขั้นที่หนึ่ง <laughs> ขั้นที่หนึ่งอยู่นี่ อันนี้ดินอยู่นี่นะ ดินอยู่นี่ ขั้นที่หนึ่งก็เหยียบขึ้นมา เหยียบบนนี้นะ หกสิบห้านะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็จะไปเท่ากับฝั่งนู้นเลยนะ เอ่อ เราต่อบันไดเห็นไหมครับ ไอ้ตรงนี้หกสิบห้า อ่า เดี๋ยวมันจะต้องมาเท่ากับตรงนี้ อ่าเป็นขั้นที่สองนะ อ่าขั้นที่หนึ่งอะไรขั้นที่หนึ่งอันนี้ดินพื้นดินนะเราถมมาถึงนี่ อ่าดินก็จะอยู่บนคานนี้เลยอยู่บนคานนี้นะถมมาถึงนี่เลยแต่ว่าเดี๋ยวปูนเราหล่อมาถึงนี้เลยนะครับอ่าเสร็จแล้วก็ขั้นที่หนึ่งนี่นะครับบวกเข้ามาเป็นหกสิบห้า ขั้นที่สองบวกไปอีกสิบห้านะก็เป็นประมาณแปดสิบห้า แปดสิบนั่นแหละ อ่าแต่ว่าตรงนี้เราจะ balance ให้มันได้สิบห้า เอ่อตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้สิบห้าครับ แค่ตรงนี้อย่างเดียวตรงนี้ก็แล้วแต่เลยพื้น finishing เท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับแล้วขั้นเนี่ยเราก็ อ่าดูในแบบนะ ในแบบเนี่ยมันสามร้อยนะ นี่สามร้อยนี่เราก็เจ้าของบ้านบอกพิจารณาแล้วมันแคบไป
ซองได้ซื้อซื้อสองซอง
แค่สามสิบบรรทัดไม่ไม่ใช่แค่หนึ่งไม้บรรทัดสามสิบเซน ก็บอกอยากได้สักสี่สิบถึงห้าสิบนะเขียนไว้นี่นะเห็นไหมก็เลยอ่า layout ไว้ละ ตรงนี้ก็จะได้สี่สิบนะวัดดูแล้วนะ layout ไว้ละสี่สิบ มาถึงนี่เลย สี่สิบอ่าที่มีสองเส้นนี่มันมีจมูกนะอ่าเส้นนอกเป็นจมูกนะเส้นในก็อ่าอยู่ตรงนี้มาอย่างนี้นะครับ
ចាលើ អត់ចា
อ่านี่ก็คือพอได้ layout ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมาสานตรงนี้นะ อีก layer หนึ่ง นะครับตรงนี้เราก็เอาเอาลูกปูนวางไว้ใช่ไหมลอยจากพื้นละประมาณนิ้วหนึ่ง เดี๋ยวก็จะมีอีกอีก layer หนึ่งนะซึ่งแต่ว่ามันต้องอยู่ต่ำกว่าระดับนี้แหละ นะต่ำกว่าระดับที่เราทำนี่แหละแล้วก็จะมีไอ้พวกนี้ นะครับก็คือก็ผูกเหล็กตามแบบพอได้ปุ๊บ เราก็จะเทเลยเทปูนบนนี้ เนี่ยเทปูนบนนี้มันก็จะได้เป็นรูปบันไดนะครับ แบบนี้ นี่บันไดแบบนี้ อันนี้มีการแก้ไขนะมันมันไม่เหมาะสมสำหรับเราเราไม่ชอบมันแคบไปขยายตามนี้ อันนี้ได้ทำละอันนี้ก็ตามนี้นะครับอันนี้ก็เป็นโน้ตที่ที่คุย คุยคุยงานไว้กับเจ้าของบ้านนะเวลามาดูแบบเราก็จะรู้ว่าไม่ลืมเพราะว่าเราเขียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมองด้านบนแบบนี้อันนี้มันแคบเห็นไหมครับเราขยายมาอีกสิบเซนนะเป็นสี่สิบตอนนี้นะครับแต่อื่นๆเนี่ยคือตามนี้ นะครับอันนี้เป็นรูปด้านบนอันนี้เป็นรูปด้านข้างนะครับอ่ามองออกมาอันนี้เป็นแบบกระดูกมันข้างในจะเป็นแบบนี้ ส่วนเดี๋ยวตอนเขาเทปูนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีนะครับนี่ตรงนี้เป็นส่วนหน้าบ้าน หน้าสำนักงานนั่นแหละเนาะ อ่าแต่ว่าเห็นคานอันแรกไหมครับนี่ คานอันแรกคืออันนี้จริงๆพื้นดินเนี่ยมาเดี๋ยวเราต้องปรับมาอยู่เลยคานนี้หน่อยนึงนะก็คือจะไม่เห็นคานนี้ อ่าคานนี้ก็จะ
เอา
จะเหมือนเป็นคานคอดินนั่นแหละจะลอยอยู่เพื่อรับน้ำหนักบันได นะตัวนี้มีเสาเข็มอยู่ นะครับ
លោកពីអើយមួយ
อะไรกันถูกหวยเหรอ ไม่ได้ถูกกับผิดนะ อ๋อเขา มีเซลล์ มีเซลล์เอากระเป๋ามาให้นะ เดี๋ยวของผมอันนึงเอาไว้นะนะมันมีนามบัตรอยู่อันแดงๆนั่นน่ะ ไม่ใช่ที่มีเอกสารนะเอาเอกสารไว้ เดี๋ยวผมอ่าอันนั้นไม่ต้องเอาอย่าไปนะโอเคโอเคเขาทิ้งแคตตาล็อกไว้ให้อ่าโอเคอันนี้นอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่าก็สรุปเนี่ยก็เป็นตามนี้แล้วเดี๋ยวตอนที่เทแล้วตอนเข้าแบบเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีแต่ที่สำคัญคือนี่เพื่อความผิดไม่ผิดพลาดนะ เราก็จะตี layout ไว้นะตี layout ไว้เรียบร้อยแล้วนะเราก็จะรู้เลยว่ามันมันโอเคไหมถูกผิดยังไงนะอ่าอันนี้เรามีการทบทวนแบบนะก็คือว่ารีวิว revise แบบออกมานิดนึงนะตรงขั้นบันไดเนี่ย เอ่อมันแคบไป ผิวดินอยู่นี่ถมแล้วดินจะอยู่นี่ก้าวขึ้นมานี่ สิบห้าเซนนะแต่ตรงเนี้ยมันแคบไปนะเราเพิ่มมาอีกสิบเซนเนี่ยมันแคบไป ดูแล้วไม่ชอบนะมันแบบเหยียบไม่เต็มเท้า แล้วมันไม่สวยนะก็เลยแก้ไขนะอันนี้ก็เป็นจุดแก้ไขเดี๋ยว ทำเสร็จแล้วก็จะพามาดูนะครับ โอ้ยจบก่อนนะครับร้อนจะเป็นลม อ้าววันนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ